โอ้โห ส่องประวัติ ก็อต อธิป สามี บุ๋ม ปนัดดา ทำหลายอย่างดีกรีไม่ธรรมดา เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทำแฟนคลับหลายคนเซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะเมื่อล่าสุด บุ๋ม ปนัดดา ได้ออกมาประกาศว่าตนเองนั้นได้แต่งงานแบบเงียบๆ กับหวานใจคนปัจจุบันอย่าง ก็อต อธิป หลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมาสักพักแล้ว และสำหรับ ก็อต อธิป อนันทวรรณ เจ้าของเหรียญเงินของโลกในรุ่น เมนส์ฟิสิก และเหรียญทองแดงของโลกในรุ่น เมนส์คลาสสิก จากการเดินทางไปประกวดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในรายการระดับโลก มัสเซิลมาเนีย โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมมากกว่า เจ็ดสิบ ชาติ เมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งผลงานที่ประจักษ์ของ ก็อต อธิป เคยได้แชมป์โลกที่เมืองออร์แลนโด สหรัฐอเมริกา มาแล้วในตำแหน่ง มิสเตอร์ยูนิเวิลด์ ปี สองพันสิบหก ของสถาบันหลัก ดับเบิลยู เอฟ เอฟ นักกีฬาเพาะกายอิสระ นักกีฬายิงปืน รณยุทธ ทีมชาติไทย อายุ สี่สิบแปด ปี